ต่อไปเนี่ย เราคอยตามไปดูว่าตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะตรงคอพญานาคตรงนี้เราจะทำยังไงเป็นยังไง ตอนนี้มันเป็นในลักษณะแบบนี้นะ คลิปนี้กำลังเป็นในลักษณะแบบนี้ นะตรงนี้ ตรงคอพญานาคแล้วก็ตรง นี้ต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง ต่อไปว่าจะเป็นยังไง มันจะเป็นอย่างนี้หรือเป็นแบบไหน ตรงคอพญานาคเนี่ยตรงคอพญานาค ตอนนี้ปลดสายไฟเตรียมนั่นใหม่เนี่ยตรงคอพญานาค ตรงนี้ ตอนนี้มันเป็นในลักษณะแบบนี้อยู่ นะ ทั้งสองหัวเนี่ยมาดู ตามมาดูว่าตอนนี้มันเป็นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำให้ดูว่ามันเป็น จะออกมาในลักษณะแบบไหนตอนนี้เรามาดูว่า ตอนนี้แต่งบริเวณอย่างนี้อยู่พวกเราได้ดูกัน แต่งปูนแต่งอะไรให้เป็นอย่างนี้อยู่ แต่งเป็นอย่างนี้อยู่ ต่อไป ประมาณสัก 4-5 วันข้างหน้า 4-5 วันข้างหน้าก็คงจะให้สำเร็จ ว่า มันจะออกมาในลักษณะแบบไหน ตรงนี้พญานาค โอ้พญานาค ปลดสายไฟพ่นน้ำ ตอนนี้ฐานของท่านเป็นอย่างนี้อยู่ ฐานท่านเป็นอย่างนี้ ฐานพญานาคทั้งสองฐาน แต่ฐานของ ม้า อันนี้ ม้ากันทกะม้ากันทกะตัวนี้กันทกะ ม้ากันทกะ อยู่ใกล้กันกับพญานาคนี่แหละฐานจะออกในลักษณะแบบไหน คอยดูในประมาณสัก 4-5 วัน ตรงนี้ว่าจะเป็นยังไงเราจะค่อยให้มาดูประมาณสัก 4-5 วัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สองฐานนี้ว่าจะออกมาใน ลักษณะแบบไหนแบบไหนแบบไหน นี่ตรงนี้เหมือนกันนะ ฝั่งนี้เป็นม้ามณีกวัก ฝั่งนี้เป็นม้ามณีกวัก ตรงนั้นม้ากันทกะตรงนี้ม้ามณีกวักอยู่ใกล้กันกับพญานาค ตรงนี้ ฐานตรงท่านผุดโผล่ขึ้นมานี่จะเป็นในลักษณะแบบไหน อีก 4-5 วันเราจะได้ชมกัน 4-5 วัน 4-5 วันจะได้เห็นกันแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน รายงานเดี๋ยวอีก 4-5 วัน จะรายงานอีกทีหนึ่งตรงนี้นะ ว่าจะเป็นยังไง